ป๊าดเพลงปล่อยเช้านี้นะครับ FC ตัวยง ป๊าดดูงานแบบคุณพ่อ ยกเลยครับ
ไปไหนต่อ
ง่ายๆแล้วก็เปิด เออ เบิ่งงานเนาะ
ครับ
เพลงใหม่ครับป๊าด
เพลงใหม่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพลงใหม่
ก็ ต้องขอบคุณทั้ง อาจารย์บิ๊กนะครับแล้วก็บุญหลง
ครับ ครับ
เตทำดนตรี
ครับ
คนที่ประพันธ์เพลงนี้ก็คือเราฮ้อบ่ได้บอกพอดหรอกว่า ครูครับครูบิ๊กบอกครับครับพ่อ พอดีเพิ่นรู้จักเสียงเพิ่นจำเสียงได้
ครับ
ก็เลยคุยกันเออจั่งซี้จั่งซี้เด้อพ่อให้แต่งเพลงให้มากหน่อยแหน่
ครับ
แต่งแบบ ให้มากอะ
ครับ
แล้วแต่ครูสิจัดการเด้อ
ครับ
เพิ่นก็คิดขึ้นมาแล้วก็ต้องยอมรับนะเพลงเพิ่นบ่แม่นน้อยๆ
อืม ครับ
แต่ละมื้อแต่งจักเท่าใดเพลง
ครับ
แต่เพิ่นมองทะลุว่าคนคนนี้จะแต่งยังไง
ครับ
คนคนนี้จะแต่งยังไงยุคนี้ก็ต้องเป็นครูบิ๊กพรหมรินทร์เนาะ
ครับ ครับบิ๊กภูมิรินทร์
บิ๊กพรหมรินทร์นี่คืออัจฉริยะ
ครับ
ในปัจจุบันนี้สมัยแต่ก่อนเขาจะเอิ้นว่าครูสลาเนาะ
ครูสลา
ครูสลาเป็นอันดับหนึ่งช่วงมันจะเป็นช่วงไปช่วงมัน
ยุคไผยุคมัน
อันแม่นยุคไผยุคมันคือยุคนี้คือ ก็ต้องยอมรับว่าครูบิ๊ก
ครับ
นะครับพรหมรินทร์นี่คือสุดยอดของในวงการ หมอลำ
ครับ
วงการลูกทุ่ง
ครับ
หมอลำก็ว่าได้สมัยก่อนเขาก็เอิ้นว่ามันเป็นยุคสมัยก่อน
ครับ
มันเป็นยุค ต่อยุค รุ่นต่อรุ่น
ครับ
อันนี้ซุ่มที่เพิ่นนั่นแล้วเพิ่นก็เป็นบรมครูแล้ว
ครับ
นะครับเพิ่นก็เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วก็ถือว่าเป็นบรมครูเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์นะครับผู้เกิดมาในรุ่นก็ต้องเป็นคนยุคใหม่
ครับ
เป็นคนรุ่นใหม่ประพันธ์ออกมาสืบสานต่อให้คนได้ฟังให้คนได้เสพกับ
ครับ
เอิ้นว่าปัจจุบันทันโลก
ครับ
เนาะคำบอกแต่ละอันแต่ละอันเพิ่นสรรมาเนี่ยก็ถือว่า ก็สุดยอดอ่ะคนอื่นก็อาจจะดีอยู่นะแต่ยังไม่มีโอกาสเหมือนครูวิภมรินทร์
ครับ ครับ
อาจจะดีในประเทศไทยเนี่ยอาจจะหลาย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องยกให้พรหมรินทร์
ใช่
นะครับเป็นพี่บิ๊ก
เป๊ะอีหลี
นะครับเต็งหนึ่งเอิ้นว่าเต็งหนึ่งสำหรับพ่อวีเนาะอันความรู้สึกพ่อวีก็คิดประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
เอิ้นคือกันว่ายุคหมอลำทายที่
ครับ
นะครับทายเทศทายทอดอย่างพ่อวีนี่ก็จะทายทอดให้หัวหน้ามาก
ครับ
นะครับเป็น เอิ้นว่าโลโก้ของวง
ครับ
อาจจะไม่ดัง อาจจะไม่เด่น
ครับ
นะครับก็ฝากไว้กับพี่กับน้อง ว่าซอย
ติดตามช่วยเชียร์ครับผม
ศิลปินคนนี้ ทายาทของพ่อวี นะครับซอยฟัง ซอยแชร์
ครับ
นะครับเพลงนี้ นะครับ เพื่อให้เด็กน้อยคนนี้เป็นโลโก้
ครับ
เป็นหัวหน้าหมอลำที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
นะครับเฮาก็บ่ได้อยากดังอยากหยังดอก แต่เพียงแค่อยากให้คนรู้จัก
ครับ
อยากให้คนเห็นหน้าแก
ครับ
อยากให้คนได้ยินเสียงแก เสียงอาจจะไม่ดีนะครับ เท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่อยู่ที่กำลังใจขันกำลังใจพี่น้องล้นหลามนะครับ
อืม
เขาก็สามารถที่จะก้าวไปในวันข้างหน้าได้
ครับ
อันการที่เขาจะเรียนรำเนี่ย คือมันต้อง ฝึกเป็นชั่วโมง
ครับ
บางคนก็ทราบบางคนก็เร็วนะครับ อาจารย์ที่พ่อวี เขาเอิ้นฉายา
ครับ
โรงเรียนเนาะ
ครับ
เฮาก็ฝึกคนต่อคนมา บางคนก็ฝักใฝ่เร็ว
ครับ
ฝักใฝ่หลายก็ได้เร็ว
ครับ
มันขึ้นอยู่กับคนนำเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นพอวีเฮ็ดมา ก็หลายหลากนะครับ แต่ว่า ฝากลูกชายผู้นี้นะครับเฮ็ดแต่เพิ่นมาเฮ็ดแต่ลูกเพิ่นมาบักหลายเลย
ครับ
ก็พยายามสิเฮ็ดลูกชายเพื่อจะให้เป็นคำว่าศิลปินภูไทหัวหน้ามาร์ควงศิลป์บอสมาร์ควงศิลป์อะไรประมาณนี้นี่แหละที่เฮ็ดเพลงนี้ออกมา
ครับ
ย้อน นะครับบิ๊ก ภูมิลินทร์
ครับ
ครูคนนี้นะครับ ที่วาดชีวิตของมาขึ้นมา
ครับ
ถ้าเกิดว่าเพิ่นคิดได้จังใดจังมา
แต่ละคำเนาะครับ
แต่ละคำแต่ละบทบาทแต่ละเพลง
แต่ละท่อน
ครับมันเป็นอะไรที่แบบ เขาเก่งจริงอ่ะ
เนาะ มันจับใจเลยนะครับที่แต่ละคำ
แล้วบ่แม่นแต่ของมาดิ
ครับ
คนของผู้อื่นด้วยกัน แล้วไปเสาะหาเขาได้จังไดอ่ะ
แม่นครับ
คิดค้น
ยอม
โดยที่เราไม่ได้บอกเลยนะ
ครับ
เขาบ่ได้บอกว่าต้องแต่งแบบนี้แบบนี้ แล้วไปคิดค้นอย่างไรแบบวาดคำบอกคำจา